ได้เป็นเป็ดทั้งสองไลฟ์
เย้
V3 นะ
เจ้าของช่องใจดีจังเลยค่ะ
เป็ด V3 แพงนะจริงๆ โอเค
ไป
ขอกราบ ขอบคุณ
พี่พีคะทำไมเวลาจะเลิก
ขอบคุณครับ
ลองอีกตัว
งานแล้วคุณแก้มบุ๋มเขามา
จำตื่น
ลองต่ออีกตัว
เร็วจังเลยอะ
เขามาเลยเหมือนเด็กนักเรียน
ร้องต่อสิเร็ว
ลองต่อคุณบุ๋มกำลังจะลำ
เมื่อ
ที่มาช่วยอุดหนุน
เออ เออ
แก้มมุมกับ
เออ
พี่
เออ
ขอบคุณนะครับ
ต่อต่อต่อ
เอาต่อที่เร็ว
ไม่ไหวแล้วง่วง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
วันพรุ่งนี้
ไม่ทำไมทีตอนลาอ๋อ
แล้ ววันพรุ่งนี้ พี่ต้องมา เอฟเป็ดกับดูดูเลิฟยูนี่เวอร์
มันมาดืน
มันลิ้น
เอามาเลยเหรอ
พอละ
อยู่ที่เวอร์วันถัดไป
ปวดหลัง
ดูดูเลิฟถูกแล้วมาลืนเป็น Unilever โอเค
ยูนิลิเวอร์ ฝากเพื่อนๆเข้ามา
แล้ววันต่อไป
25
ให้กำลังใจพวก
ล่ะคะ
26 เป็นของคิวแล้วใช่ไหม
เราด้วย
เอ
เป็นดีเซ่
ดีเซ แล้ววัน
แล้ววันต่อไปล่ะคะ
เป็นวิงไวค่ะ
วันต่อไปล่ะครับ
วันเกิดพี่บุ๋มค่ะ
วันเกิดแก้มบุ๋มวันต่อไปล่ะครับ
รวมแบรนด์
รวมแบรนด์ครับมี
แล้วเมื่อไหร่หนูจะได้ปล่อยรวมของหนูอะ นี่หนูเริ่มตุนของแล้วนะหนูมี
ไม่ต้อง
iPhone อยู่เครื่องนึงหนูจะให้วันเกิดหนูยังไม่ได้ให้เลยไม่รู้
รวมแบรนด์
ยังไม่ได้คิดโปรเลยยังคิดไม่ออกเดี๋ยวค่อยคิด
ต้องวันรวมแบรนด์
คิวช่วยคิด
30 ทันเราขึ้นตั้งแต่
ได้
บอกให้
แบบเย็นเลย
ไปช่วย
ไม่หนูจะเอา
ยาวเลย
บอกให้ไปถ่ายรูปก็ไม่
ของหนูคนเดียว
วันที่
ไป
เอาเขาเข้าไปด้วยไม่ได้เลยเนาะ
29แล้วกัน พี่จะไปกินข้าวที่ไหนอะ
อะไรเนี่ย
ไกลมากเลย
เอาดีๆ
นครพนม
พี่เอาดีๆหนูอะเหรอ
หา
ความลับ
ไปกินที่พระธาตุเหรอคะ
เราจริงๆอ่ะ
เชีย ลูกฉันยืนกินเหรอ ลูกฉันยืนกินที่ประทานเหรอ เลย
ไอตัวบอกว่าไปกินแล้วไปกินที่ประเทศแล้วค่ะ
เซอร์ไพรส์เกิน
พี่พีเอาดีๆ
อะไรใหม่ๆอะไรใหม่ๆ
พี่ร้านตุ๊กตายังให้หนูไม่หมดเลย
ว้า
โอ้
โอโซน
โอโซแลนด์
8 ธันวาเจอกันนู่น
ที่ไหนนะซีคอน
ซีคอนสแควร์เขามีที่ฟิวเจอร์พาร์คกับโอซีคอน
อุ้ยมีฟิวเจอร์เหรอ
มีฟิวเจอร์ด้วยเอ้ยไม่ใช่ฟิว
เออไปสิ
กลัวไม่
เจอร์
ฉันได้บูม่วงมาตัวหนึ่ง
ได้ที่ไหน
วันนี้เหรอ
ใช่ โทษบูม่วงแบบบื้อม่วงเงี้ย
เพื่อนๆบอกว่า เพื่อนๆบอกว่าเดี๋ยวนี้พี่พีทมุกเยอะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
หัวไวมาก
คือรีบออกจากร้านตุ๊กตาไม่ใช่อะไรนะต้องรีบกลับมาทำงาน
รีบกลับมาขาย
แต่ไม่นะ
แล้วพี่บุ๋มก็จะไปแก้มือ
กลับมาถึงแล้วก็มานอนหลับก่อน <laughs> แล้วก็พี่พีขายไปมันครึ่งนึงแล้วก็ค่อยลุกขึ้นมา
พี่ปูเก็บเลยนะพี่ปูเนาะ เก็บเลยเนาะ
เออโอโซนแลนด์กดไม่หยุดเลยสวนกุหลาบไม่หยุดเลย
อันนี้มีแต่ของเปล่า
ขอบคุณค่ะ
ทุ กคนขออีก700ได้ไหม
เดี๋ยวราคา cleansing พอนี่เธอติดใจ cleansing ใช่ไหมมันเลิศเห็นไหม
ขอ
26
ไปคีบชอบดู
อีก700ได้ไหมเราจะได้ลงแบบ
สบายใจ
เออ
สบายใจ
พี่พีทตกลงไปไหนอ่ะ
ค่ะ ไปตรงกินข้าวใช่ไหมตรงแถวเอเชียที
ว้าว
นี่พี่พีทอย่าบอกนะว่าปิดชิงช้าสวรรค์เพื่อหนูเลยอะแล้วเขียนป้ายแก้มบุ๋มอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะกินข้าวระหว่างก็ปิดอยู่แล้วค่ะตอนนี้ไม่มีคนเล่น
ผิดซ่อมบำรุง
แล้วให้ไปทำอะไรอ่ะ
ต้องบอกว่าพี่พีทเปิดชิงช้าสวรรค์เพื่อหนู
พี่พีท
พี่เขาปิดเรือหันษาให้หนูอะค่ะลอย
ไม่ขึ้นเรือ อันตราย
เราปิดแม่น้ำเพื่อหนูเลย
แล้วนางจะไปอยู่ที่ไหนอะ
ฮะ เราปิดไง
เอาดีๆเรามาเซอร์ไพรส์เหรอหรืออะไรเนี่ยคือ
ไม่แต่ความจริงพี่พีเขา
ใช่จริงๆ
ไปกินข้าวเฉยๆหรือว่า
เซอร์ไพรส์
ใช่
เซอร์ไพรส์
ไปกินข้าว
พูดเอาความจริงก่อน
ความจริงไม่มี
ความจริงคือเซอร์ไพรส์หรือว่า
ความจริงคือพาบุ๋มไปกินข้าวที่โรแมนติกมาก
เขาพาให้แม่ขึ้นไปกินข้าวบนกระเช้า
บนไอ้นี่เหรอ
ใช่บนชิงช้าปีกชิงช้า
ชิงช้า บนชิงช้า
บนชิงช้าและให้เขาไปค้างไว้สูงสุด
กินข้าวกันบนชิงช้า
แล้วก็นั่งแบบเด้ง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 
แล้วอาหารจะอยู่ตามชิงช้า
ใช่อาหารจะอยู่
อาหารจะอยู่ตามชิงช้าที่หมุน
ในกระเช้า
แล้วก็ปีนลง
แล้วพอแม่วนรอบนึงปุ๊บต้องกินจานแรกทั้งหมดปุ๊บแล้วก็ลงแล้วก็เข้าห้องต่อไป
พี่พีทตกลงความจริงยังไงคะ
อะไรใหม่
ความจริงคือกินข้าวจริง
กินข้าวไง
สองคน
ๆสองคน
มีเทียนไหม
มีเทียนสิเทียนพรรษา
อุ้ย อันนี้กินข้าวข้างวัดอรุณก่อน
<laughs>
พี่พีท
มีเทียนมีเทียน เดี๋ยวต้องการอะไร
อยากรู้
อยากไลฟ์ไปด้วย
คนยังไม่จ่ายตังค์ให้คุณพี
เปล่าหนูอยากรู้
700
700ไม่ได้ด้วย
ไม่ยอมจ่าย
หนูอยากรู้
700เขายังไม่ให้เราเลย
ไม่มีใครจ่ายให้คุณพีเลย 700ทุกคน
หนูอยากรู้ไง
ไม่ได้รู้ไม่ได้รู้ได้วันนั้นแหละ
ที่จิ้มค้างมันจะกล้าจ่ายให้เลยค่ะ
งั้นเราก็ไม่ลงพี่
อุ้ยเจ็บ
ตั้งสองตะกร้า
พีท
บุ๋มเหยียบเท้าพีเจ็บ
แล้วมีอะไรอีกอ่ะไม่เม
พี่พีท
อะไรนะ
พี่ไม่บอก
ไม่มีเลย
ก็จุดพลุแค่นั้นแหละ
พี่จุดพลุเหรอ ขอคนรอบข้างยังพี่ยังไม่เข็ดกับพลุอีกเหรอ พี่ยังไม่เข็ดกับพลุอีกเหรอ
งั้นเปลี่ยนใหม่จุดโอ่งแทน
เออ
พีทเอาแค่ไอ้นี่กระเทียมเป๊ะๆก็พอ
ได้ ง่ายเลย
ไม่เอาเปลืองเอาตังค์ที่ซื้อนั้นมาให้หนูดีกว่า
น่ายังไม่ได้มา อันนี้เหรอ
เขาไม่จ่ายตังค์ให้คุณ
อยากเห็นของขวัญวันเกิดเลยอ่ะ
ฮะ
ต้องลดแน่เลยของขวัญวันเกิดอ่ะ
ไม่มีโกดัง
พี่พีทระดับพี่พีทจะไม่มี
จริงๆ โกดังนั้นยังไม่เลิศอีกเหรอ
ไม่นับติมันยังไม่เสร็จเลยกระเป๋าก็ใบหนึ่งและที่เอาไปสับแล้วเอาใบนี้มาหนูยังได้ต้องได้กระเป๋าอีกใบนึงด้วยซ้ำซึ่งมันต้องเป็นเซอร์ไพรส์เนาะหรือไม่พี่ก็ต้องเอาใบหมาที่มันพังเอากลับมาให้หนู
พี่พีทไม่ต้อง
เขามันไม่ถูกต้องอ่ะ
หมาใบหมาที่พัง
มันไม่ใช่มันราคาไม่เหมือนกันอันนี้30,000อันนั้นต้องกี่บาท
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
พี่จุ๋มดูเขาดิ
อันเนี้ยน่ารักมากเลยนะ
อะไรอ่ะ
อันนั้นคุณได้คอนเทนต์ไปแล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องเอามาคืนฉัน
มันอยู่ที่จิตใจ
ไม่ได้ตอนเนี้ยเพราะอันนี้คือเราเสียผลประโยชน์ นี่
นี่ใส่ของอะไร
อันนี้พีทให้เพราะว่าบุ๋มถ่ายงานให้พีทตอนไปเกาหลี
พี่ปูมาใช้ พี่ปูต้องจ่ายให้บู
พี่
พี่พีทถ่ายงาน
ปูไม่รู้เรื่อง
ใส่ยีนนี้ก็พายอย่างนี้ก็ได้เนี่ยวันนี้
หนูอ่ะก็เลยต้องถ่ายแล้วก็เป็นตากล้องจำเป็นที่ถ่ายอย่างเงี้ยแล้วพีทเป็นคนเรื่องมากมากหนูก็ถ่าย
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ อะไรวะเอาใหม่อะแล้วถ่ายหนูถ่ายแย่มากอ๋อชาทราบค่ะ ก็เอาทราบค่ะ แล้วหนูก็พยายามถ่ายก็เลยถ่ายอย่างเดียวเลยถ่ายแบบเอาเดินไปเดินมาเดินให้พอแล้วก็เดี๋ยวได้สักอันหนึ่งอะ
ถ่ายไปเยอะมาก หนุ่ยโหลดฟุตไปอ่ะยังตกใจเลยว่านี่เอามาตัดคลิป TikTok 1 นาทีจริงๆหรอ50 กว่าคลิปอ่ะ
ถ่ายถี่ยิบ ไม่สนลูกใครถ่ายก็ถ่าย ยอดเท่าเดิม
ยอดเท่าเดิมคุยตั้งนาน
เออ
ขอ 700ไม่
ไม่
ไม่เป็นไร
ได้เหรอคะแม่
เราไม่ลง
ใครคาตะกร้าไว้จ่ายตังค์ให้ด้วยนะคะ
ถ้าเราไม่ได้ 700เราไม่ลง
ใช่เหรอ
ยังไม่จ่ายเลยอะ
ยังค้างอยู่เลยพี่ปู
พี่ปูยังไม่ลงใช่ไหมคะ
ไม่มีใครยอมจ่ายตังค์เลย
ทุกคนกลับแล้วนะ
หนูพาลงเอง
อะไรนะ
จะหนูพาลงเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าไม่รู้จะซื้ออะไรก็ไม่ต้องซื้อไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรใช่ยังไงพรุ่งนี้เราก็ต้องมาเจอกันอยู่แล้ว
ใช่ก็พรุ่งนี้มาเดี๋ยวพรุ่งนี้มามันโอเคแล้วยอดมันโอเคแล้ว ก็ไหนลองเป็นเพลงขอบคุณค่าหน่อยเร็ว
คนยังปัดคนเต็มใจ
อะไรอ่ะงอนทุกคนทำไมทุกคนทำอะไรให้บุ๋ม ทุกคนบุ๋มงอนอะไรไม่รู้กับทุกคนน่ะ ทุกคนอุตส่าห์ช่วยกันซื้อ ไหนบุ๋ม <laughs> ยิ้มยิ้มจะยิ้ม
พี่เก็บเท้าหมูกลับเหรอ
อุ้ย อะไรอ่ะเกี่ยวเพชร
พี่เกี่ยวของหนูของพังแล้วต้องซื้อใหม่อีกแล้ว
ซื้อมาอีกละ
โดนนิดเดี๋ยวนี้ตอนช่วงเนี้ยเดือนเนี้ยโดนนิดโดนหน่อยพังหมด
พังบ่อย เออ
พังหมด
คือพังอะตอนนี้มันเป็นรอยทำยังไง
ช่วงนี้ก็พังหมด
โอ้โหรุนแรงมาก
ทำยังไง ทำยังไงอะ
ต้องซื้อใหม่เหรอ
เอามันเป็นรอยอะ
แล้วอันเก่าต้องทำไง
ให้หนู
เก็บ ไม่สะดวก
โอเค ไปแล้วนะไปแล้วจริงๆครับ
เก็บนะพี่ปูเนาะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะครับบ๊ายบ้าย
เย